ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เดินหน้าจัดการเลือกตั้งใหม่โดยย้ำชัดนะคะว่าการรักษาสิทธิเลือกตั้งของประชาชนกว่า สอง ล้านคนเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็โต้กลับนะคะข้อเสนอของหม่อมอุ๋ยที่ให้มีคนกลางมาทำหน้าที่แทนก็เท่ากับเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทิ้งค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจัดการเลือกตั้งที่ไม่สมบูรณ์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์และการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานั้นทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยว่าที่ประชุมกกต.มีมติแก้ไขปัญหาออกมาสี่เรื่องได้แก่กรณีการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหาไม่สามารถเปิดให้ลงคะแนนได้กว่า หนึ่งหมื่น หน่วยใน สิบแปด จังหวัดเพราะมีการชุมนุมขัดขวางรวมทั้งกรรมการประจำหน่วยและก็อุปกรณ์ไม่ครบทางกกต.มีมติให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตที่พร้อมจากการเลือกตั้งใน เจ็ด จังหวัดได้แก่ระยอง ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ และสตูลโดยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จะเชิญกกต.ทั้งหมดนะคะนั่นคือ เจ็ด จังหวัดมหารือรวมทั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดที่เหลือทั้งหมดเพื่อมาชี้แจงและประเมินสถานการณ์ว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งทดแทนได้หรือไม่ ส่วนปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจำนวน แปดสิบสาม เขตกกต.ก็มีมติให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่เช่นกันโดยจะมีการหารือกับกกต.จังหวัดในเขตที่มีปัญหาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เพื่อดูว่าจังหวัดใดพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งทั้งนี้กกต.เห็นว่าการรักษาสิทธิเลือกตั้งของประชาชนจำนวนกว่า สอง ล้านคนเป็นเรื่องที่สำคัญแม้การจัดการเลือกตั้งดังกล่าวนะคะอาจจะทำให้มีปัญหาการร้องเรียนบ้างแต่ก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายเนื่องจากเป็นการรักษาสิทธิเลือกตั้งของประชาชนตามรัฐธรรมนูญส่วนกรณี ยี่สิบแปด เขตในพื้นที่ภาคใต้ที่ไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นกกต.ก็จะทำหนังสือชี้แจงเหตุผลและเสนอความเห็นไปยังรัฐบาลให้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนื่องจากกกต.ไม่มีอำนาจค่ะ
ในส่วนของ ยี่สิบแปด เขต ยี่สิบแปด เขตที่ ยังไม่มีผู้สมัครแม้แต่เพียงรายเดียวนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ เอ่อการเริ่มต้นของการที่จะดำเนินการรับสมัคร ยี่สิบแปด เขต นะครับ จะทำได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็มีความเห็นว่ากรรมการการเลือกตั้งมีความเห็นว่า รัฐบาลจำเป็นต้องประกาศเป็นกฤษฎีกา เป็นพระราชกฤษฎีกาออกมานะครับ เราเห็นว่ากรรมการการเลือกตั้งไม่มีอำนาจในการที่ออกเป็นประกาศของกรรมการการเลือกตั้งเอง ดังนั้นในประเด็นนี้ทางกรรมการการเลือกตั้งจะทำจดหมาย นะแจ้ง สิ่งที่เป็นเจตนาของกรรมการการเลือกตั้งไปถึงรัฐบาล เพื่อรัฐบาลดำเนินการตอบกลับมาครับว่ารัฐบาล มีความเห็นอย่างไรต่อกรณีต่อกรณีนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่ผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม และวันที่ สอง กุมภาพันธ์แล้ว แต่หน่วยเลือกตั้งถูกปิดก่อนเวลา กกต.นั้นมีมติให้นับคะแนนของผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันและช่วงเวลาที่เปิดให้ลงคะแนน และจะจัดการเลือกตั้งชดเชยให้ผู้ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนในวันดังกล่าวได้นะคะนายสมชัยระบุอีกค่ะว่ายังไม่มีการกำหนดวันลงคะแนนเลือกตั้งหลังจากที่กกต.มีมติ แต่จะมีความชัดเจนหลังจากที่ได้มีการหารือกับกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งแต่ละจังหวัดที่มีปัญหา รวมทั้งต้องรอความเห็นจากรัฐบาลหลังจากที่กกต.เสนอเรื่องไปแล้วขณะเดียวกันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอให้ลาออกเสนอให้มีการลาออกนะคะเพื่อให้มีคนกลางเข้ามาทำหน้าที่แทนว่าขณะนี้รัฐบาลได้ยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วและรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญการเสนอให้มีคนกลางเข้ามาทำหน้าที่แทนนั้นอยากถามกลับว่ามีกฎหรือกติกาข้อไหนรองรับไว้และการทำงานก็ไม่ได้แตกต่างจากการทำอยู่ในขณะนี้ถ้าจะให้มีการเข้ามาทำงานโดยมีอำนาจมากกว่านี้ก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญนั่นเองทุกวันนี้เราทุกคนควรต้องช่วยกันรักษาประชาธิปไตยและถือเป็นสิ่งสำคัญนอกจากหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องปฏิบัติภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญส่วนบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยจำนวนมากเดินทางมาร่วมกันจัดกิจกรรมจุดเทียนและปล่อยลูกโป่งสีขาวเพื่อเรียกร้องสันติภาพและต่อต้านความรุนแรงทุกอย่างเพื่อไม่เป็นประเด็นที่จะนำไปสู่การรัฐประหารได้ค่ะ